รีวิวประกอบเก้าอี้รุ่นมาซา2อัปเกรดมาใหม่พรีเมียมกว่าเดิมจะพรีเมียมยังไงไปประกอบพร้อมๆกันครับไป ตัวนี้นะฮะใครที่คิดว่าไม่อยากดูคลิปนี้ก็ดูคู่มือการประกอบอันนี้ได้เลยเหมือนกันนะครับก็ค่อนข้างทำมาให้ดูง่ายเนาะนี่ฮะชิ้นต่อมาที่เราจะเห็นกันเลยนี่ครับเป็นหมอนแบบกำมะหยี่นะฮะซึ่งค่อนข้างนุ่มเลยนะครับที่พักเท้าครับถ้าเป็นรุ่นอื่นๆนี่อาจจะต้องซื้อแต่รุ่นนี้ไม่ต้องซื้อนะครับมีให้ในกล่องเลยแขนสองข้างนะครับนี่ ตัวปรับครับขาดไปไม่ได้กับชุดน็อตชุดนี้นะฮะ พระเอกของเราครับตัวเบาะรองหลังตัวนี้นะฮะสีที่เรามา unbox กันวันนี้คือสีแดงนะครับคือค่อนข้างเท่มากๆเลย เบาะรองนั่งตัวนี้ค่อนข้างหนักเลยนะครับเพราะข้างในเป็นเหล็กหมดเลยแล้วก็โฟมเนี่ยค่อนข้างแน่นเลยนะครับ หมอนรองคอครับเป็นกำมะหยี่เหมือนกันนุ่มแน่นอน นี่ก็คือไฮดรอลิกนะครับล้อ5ล้อครับอันนี้คือปลอกครอบไฮดรอลิกนะครับต่อมาครับชิ้นส่วนนี้เป็นตัวประกอบที่พักเท้านะครับมาด้วยกัน2ข้างนะฮะอันนี้ครับนี่คือขาเหล็กนะครับที่อัปเกรดขึ้นมาตัวนี้เป็นขาเหล็กแล้วนะฮะเมื่อก่อนจะเป็นขาไนลอนตอนนี้เป็นขาเหล็กแล้วนะครับแต่ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะเพราะมันต้องเชื่อมกับตัวนี้ฮะมันจะเชื่อมกันเนาะเดี๋ยวผมพาไปประกอบพร้อมๆกันและสิ่งสุดท้ายครับตัวครอบตัวปรับเอนนะฮะตัวนี้จะทำให้งานของเก้าอี้ของเราเนี่ยเนียบขึ้นนะฮะไป เริ่มประกอบกันเลยก่อนจะเริ่มขั้นตอนแรกนะครับต้องบอกว่ามาซา2ตัวนี้เรามีให้เลือกทั้งแบบหนังแบบนี้นะครับแล้วก็แบบผ้าแบบนี้ด้วยนะฮะนี่มีให้เลือกแบบ2แบบเลยนะทั้งหนังกับผ้าแล้วก็มีสีให้เลือกอีกอย่างละ3สีนะฮะไปเลือกดูกันได้นะครับเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่าขั้นตอนแรกเราจะประกอบจากฐานขึ้นมาข้างบนนะฮะอ่ะเริ่มจากนี้ครับนี่ดาวกระจายแบบนี้นะฮะแล้วก็นี่ครับนี่คงงงนะทุกคนคงงงว่านี่คืออะไรอันนี้คือขานะครับคือเวลาใช้งานเนี่ยคือเสียบลงไปแบบนี้ ขาเนี่ยเป็นเหล็กตัวนี้ครับยิ่งมีหลายขามันยิ่งกระจายน้ำหนักได้มากขึ้นนะครับการรับน้ำหนักก็จะดีมากขึ้นแล้วก็เป็นเหล็ก ทั้งอันแบบนี้เลยนะครับเริ่มแบบนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะมาแนะนำน็อตครับน็อตนะฮะมันจะมีชื่อเขียนอยู่แล้วนะครับ G S Z แล้วก็ตัวประแจตัว I ตัว R ตัว Y ตัว K นะครับผมจะไปทีละขั้นตอนนะขั้นแรกเลยเนี่ยที่เราจะประกอบกันคือตัวขานะครับเราจะใช้น็อตตัว S นะครับ ใช้น็อตตัว S นะเราก็จะแกะออกมาเลยนะฮะป๊าป๊านี่อย่าลืมนะฮะเอาประแจออกมาด้วยนะครับโอเคเราก็เริ่มจากการเสียบเข้าไปแบบนี้ครับ ปึ๊บแล้วก็ทำการขันน็อตเข้าไปครับขันทีละรูนะ
อืม โอเค
ผมจะขันตัวหนึ่งแบบหลวมๆก่อนนะครับแล้วก็ค่อยขันแน่นอีกทีหนึ่งนะ ทำแบบนี้ไปให้ครบทุกขาเลยนะครับทั้ง5ขา ขันให้แน่นครบทุกรูนะครับแล้วก็ขั้นตอนแรกก็เป็นอันเสร็จครับต่อมานะฮะหลังจากที่เราได้ฐานปลาดาวแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็จะใช้ล้อนะฮะทั้ง5ล้อนะครับปักลงไปครับวิธีการง่ายๆครับวางลงแบบนี้นะฮะแล้วก็คลึงๆครับแล้วก็กดปุ๊บลงไปแบบนี้นะฮะ วางแล้วก็คลึงครับกดลงไปแบบนี้ครับไปให้ครบทั้ง5ล้อนะฮะ ล้อสุดท้ายครับ ป้ายแบบนี้นะฮะแล้วก็พลิกคว่ำมาแบบนี้นี่เราก็จะได้ฐานเหล็กหน้าตาแบบนี้แล้วนะฮะบอกเลยว่า แข็งแรงแน่นอนรับน้ำหนักได้130กิโลกรัมนะครับต่อมานะฮะเราจะติดปลอกครอบไฮดรอลิกเข้าไปนะครับขั้นตอนนี้สำคัญนะอย่าลืมใส่ปลอกครอบไฮดรอลิกนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยเราเอาไฮดรอลิกเนี่ยเสียบเข้าไปก่อนปุ๊บแบบนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ครอบลงไปแบบนี้ครับปุ๊บ เสียบไปได้เลยนะฮะประมาณนี้คือเสร็จแล้วนะครับไฮดรอลิกขั้นตอนต่อมานะครับเราจะใช้น็อตตัว G ที่เยอะๆข้างล่างอันนี้นะครับแกะออกมาเลยฮะ ขั้นตอนนี้เราจะใช้ทั้งหมด4อันนะฮะก็คือเราจะติดตัวเบาะรองนั่งเนี่ยเข้ากับเบาะรองหลังก่อนอันนี้เป็นวิธี advance นะฮะสำหรับโปรเกมเมอร์เท่านั้นที่จะรู้นะฮะ
Wow.
แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอาตัวนี้นะฮะมันจะมีอันนี้ก่อนมันจะมีข้างที่เป็นข้างที่ fix กับข้างที่ไม่ fix นะครับให้หันข้างที่ fix เข้าหาตัวเองก่อนนะครับจากนั้นนะครับเราก็เอานี่เอาเบาะมาวางอย่างนี้เลยมันจะมีนี่นะครับมันจะมีตัวล็อกตัวปรับแบบนี้นะครับให้ใส่เข้าไปกับด้านที่ fix เลยนะครับนี่โอ้โหคือทำมาให้ง่ายมากๆครับมันจะเสียบเข้าไปแบบตรงๆแบบนี้เลยนะฮะฟึบแต่ว่าข้างที่ไม่ได้เสียบนะครับข้างที่เป็นด้านที่ไม่ fix อะผมแนะนำอย่างนี้ว่าข้างที่ไม่ fix เนี่ยให้พาดไปข้างหลังนะครับถ้าเราตั้งตรงเนี่ยระวังมันจะขูดกับตัวเบาะนะเอาละครับขั้นตอนนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันครับคือการขันน็อตเข้าไปแต่ผมนะครับจะขันให้หลวมก่อนนะยังไม่ขันแน่นนะฮะอันนี้ขันด้วยมือไปก่อนนะครับเอาแบบหลวมๆไว้ก่อนปึ๊บ2ตัวนะฮะ นี่ให้หลวมๆแต่ไม่หลุดนะครับหลวมก็พอไม่ต้องหลุดนะฮะนี่แบบนี้นะฮะมันก็จะยกขึ้นยกลงได้นิดหน่อยนะครับซึ่งตัวเนี้ยมันไว้ปรับ balance เบาะครับบางทีบางคนประกอบไปแล้วเนี่ยตัวคิดว่าเก้าอี้เบาะมันเอียงเนี่ยเพราะว่าขั้นตอนนี้แหละครับที่เราพลาดไปเนาะอ่ะหลังจากนั้นนะครับผมก็จะขั้นตอนเมื่อกี้ผมอาจจะพูดผิดไปนิดนึงมันใช้น็อตแค่4ตัวนะฮะนี่ เอามาแบบนี้นี่เราก็มาวางพาดแบบนี้นะครับตัวด้านที่ไม่ fix นะครับ แล้วก็ทำการเหมือนเดิมครับขันหลวมไปก่อนฮะ ขันหลวมไปก่อนทั้ง2รูเลยนะฮะ เห็นปะมันจะขยับได้นิดนึงนี่ฮะขันหลวมไปก่อนนะฮะ และอันนี้นะครับเราก็จะมาปรับ balance กันครับคือมันจะขยับได้นิดหน่อยเห็นไหม อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับบางทีเราจะเห็นว่ามันไม่เท่ากันเนี่ยเราสามารถยกได้ในขั้นตอนนี้นะฮะแต่มันจะแบบยกได้นิดนึงเพราะว่ามันค่อนข้างทำ balance มาค่อนข้างดีเลยนะครับหลังจากที่เรามั่นใจแล้วนะครับว่าเบาะรองนั่งกับเบาะรองหลังเราเนี่ยมันตรงแล้วเราก็ทำการขันแน่นไปได้เลยครับ เริ่มจากข้างที่มัน fix ก่อนก็ได้ครับ โอเคปึ๊บ ขั้นตอนต่อมาครับเราจะมาติดตัวนี้ฮะตัวปลอกครอบของเขานะครับนี่ซึ่งวิธีการติดนะครับก็คือเราต้องใช้น็อตตัว K แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ใช้คือน็อตตัว R นะครับเอามาให้หมดเลยฮะ จริงๆน็อตตัว R มันคือจุกปิดนะครับ โดยที่ด้านที่เป็นตัว fix นะครับเราจะใช้นี่ฮะเราจะใช้ตัวที่มันเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้ฮะเราวางไว้เลยครับปุ๊บเนี่ยวางตรงรูนี้ก่อนนะครับนี่ครับเราจะวางนะครับแล้วก็กดลงไปครับ นี่มันก็จะอยู่เลยนะครับตอนนี้เราก็วางให้ตรงกับรูน็อตข้างในนะครับเราก็ใช้น็อตตัว K เนี่ยครับ ปักแบบนี้นะครับแล้วก็หย่อนเข้าไปในรู นี่ปุ๊บขันได้เลยฮะ จากนั้นนะครับเราก็ปิดจุกด้วยน็อตตัว R นะนี่ปิดปุ๊บ ข้างนี้ครับทำเหมือนกันครับก็คือกดลงไปฮะตรงรูกดลงไปตรงรูเลยฮะ นี่พอกดเข้าไปเสร็จปุ๊บใช้น็อตตัว K นะครับยัดเข้าไปครับแล้วก็ขันเข้าไปครับ ขันแน่นแล้วนะครับก็เอาจุกตัว R ปิดเหมือนเดิมครับ ปึ๊บเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับเบาะรองหลังของเราแล้วก็เบาะรองนั่งนะขั้นตอนต่อไปครับเราจะมาติดแขนสองข้างกันครับโดยที่เราจะคว่ำเก้าอี้ให้เป็นรูปทรงแบบนี้นะฮะเพื่อให้เราเนี่ยใส่แขนได้ง่ายๆนะครับอ่ะขั้นตอนนี้นะครับเราจะใช้น็อตที่เยอะที่สุดครับคือน็อตตัว G นะทั้งหมดนะครับทั้งหมด8ตัวนะฮะเอามาไว้ก่อน
ตัวครับไป
อันนี้คือใช้แค่สำหรับแขนนะครับเอาแค่แขนก่อนเนาะทางขวานะฮะคือมันจะมีสติกเกอร์ตัว R แบบนี้นะครับ เราก็วางไปได้เลยครับวางไปแบบนี้ครับเสร็จแล้วก็ขันน็อตแบบขันหลวมก่อนครับผมจะขันมือก่อนทุกครั้งนะครับเพื่อว่าปรับระยะปรับอะไรเผื่อว่าเราต้องการองศาไหนหรือว่าความกว้างเท่าไหร่ความยาวเท่าไหร่คือสามารถปรับได้ตอนจังหวะนี้เลยนะฮะนี่เราก็ขันไปครับ บางคนเนี่ยค่อนข้างตัวใหญ่อย่างเงี้ยก็คืออาจจะปรับแขนให้มันกว้างสุดออกมาได้แบบนี้ก็ได้นะฮะมันก็อยู่ได้เหมือนกันแต่ว่าแนะนำว่าให้ขันน็อตให้แน่นก็พอนะฮะพอหลังจากอันนี้ผมเลือกกว้างสุดเนาะก็คือผมจะขันให้แน่นละไปขันแน่นๆเลยแน่นๆ ต่อไปนะครับข้างซ้ายก็จะมีสติกเกอร์เหมือนกันเป็นตัว L นะฮะนี่นะฮะตัว L ไปเริ่มขันกันเลยครับ ใช้น็อตตัวเดิมนะเหมือนเดิมครับผมจะขันหลวมไปก่อนนะครับทั้ง4รูแล้วค่อยขันแน่นทีเดียวเนาะ ทำข้างขวายังไงทำข้างซ้ายอย่างนั้นนะฮะ เรียบร้อยครับหลังจากที่เราขันตัวแขนเสร็จนะครับเราจะไปขันตัวปรับแบบนี้นะฮะซึ่งนี่ฮะมันจะเขียนอยู่นะครับว่าด้านหน้า ZS นะครับนี่ตรงนี้นะตรงนี้นะฮะ ก็เอาด้านหน้านะครับคว่ำลงไปเลยฮะเอาตัวปรับเนี่ยวางแบบนี้ได้เลยนะครับตัวนี้นะครับเราจะใช้น็อตตัว G นะครับผมลืมบอกไปนะ น็อตตัว G จะเหลือแค่4ตัวนะครับก็ขันเหมือนเดิมครับขันหลวมก่อนแล้วค่อยขันแน่นเนาะ
ปึ๊บ นี่ฮะขันหลวมไปก่อนเอารูบนก่อน ปึ๊บ นะฮะ
แล้วก็มาขันรูล่างต่อครับยกนิดนึงก็ได้ครับตอนนี้น็อตแล้วก็ลงรูหมดแล้วนะครับต่อไปเราก็สามารถขันแน่นได้แล้วนะฮะ ตอนนี้ตัวปรับเราก็ขันเสร็จแล้วแขนเราก็ขันเสร็จแล้วและสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดนะฮะคือนี่ครับตัวเบาะรองเท้าครับนี่มันจะมีตัวเชื่อมอยู่2ตัวนะฮะมันจะมีรูแนวตั้งกับรูแนวนอนนะฮะรูแนวตั้งตรงนี้นะครับแล้วก็รูแนวนอนอย่างนี้นะฮะนอนคือเป็นตัวลบเนาะก็คือเอาตัวเนี้ยเอารูแนวตั้งขึ้นข้างบนนะครับแล้วก็ทำการขันลงไปนะครับด้วยน็อตตัว Z นะฮะ วางรูลงไปปุ๊บแล้วเราก็หมุนลงไปเลยครับอันนี้ผมแนะนำนะครับว่าให้ขันหลวมๆไปก่อนนะฮะเพราะว่าถ้าขันแน่นเนี่ยเดี๋ยวมันจะติดยาวเลยทีนี้
นะฮะขันไว้ก่อนหลวมๆ
โอเคขันหลวมเสร็จปุ๊บตัวข้างในนะครับตัวนี้ จริงๆผมแนะนำแบบนี้ว่ารูบนนะครับให้ขันแน่นไปได้เลยส่วนรูล่างนะครับให้ขันไว้ไม่ต้องแน่นมากเพราะว่าเผื่อว่าขยับได้นะฮะเพราะว่ารูพวกนี้มันเผื่อการขยับมาครับบางทีถ้าเราขันแน่นเกินไปเนี่ยตัวเบาะรองเท้าครับมันจะเข้าไปไม่ได้เราต้องมาบิดเข้าบิดออกนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นรูบนให้ขันแน่นเข้าไปครับแต่ส่วนรูล่างนะครับให้ขันแบบแค่ตึงมือก็พอนะฮะให้พอขยับได้นะครับ นี่ฮะเอาแค่ตึงมือนะฮะนี่มันพอจะขยับได้แบบนี้นะฮะ ต่อกันที่ข้างนะครับทำเหมือนเดิมรูแนวตั้งขันเข้าไปได้เลยครับ ขันไปได้แบบนี้เลยนะฮะแล้วก็รูแนวนอนนะครับ ขันแบบนี้ หลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพลิกเบาะตัวนี้นะครับแล้วก็ใส่ตัวที่พักขานะฮะมา นี่ครับแล้วก็จิ้มลงไปแบบนี้เลยฮะที่พักขานะครับปึ๊บลงมาแบบนี้และน็อตตัวสุดท้ายนะครับเหลือแค่ตัวเดียวคือน็อตตัว Y นะฮะ มันจะมีรูอยู่นะครับตรงนี้นะนี่เห็นไหมอ่ะเดี๋ยวผมเอาขึ้นไปดูนี่ตรงนี้นะครับจะมีรูอยู่แบบนี้นะฮะให้เอาน็อตตัว Y เนี่ยใส่เข้าไปครับตัวนี้ใส่เพื่ออะไรเพื่อล็อกไม่ให้ตัวที่พักเท้าเนี่ยมันหลุดออกมานะครับพอจิ้มไปปุ๊บเสร็จแล้วเราก็ขันเลยฮะนี่ปุ๊บนี่เอาให้ แน่นๆเลยมันจะได้ไม่หลุดออกจากกันนี่แบบนี้พอยกปุ๊บมันก็จะติดเห็นไหมนี่ออกไม่ได้ มีให้หนึ่งข้างนะครับ หลังจากที่เสร็จแล้วนะครับเราจะพลิกมาแบบนี้แล้วก็เอาฐานปลาดาวพร้อมกับไฮดรอลิกเนี่ย ยกมาแล้วก็จิ้มเข้าไปครับปึ๊บ แบบนี้เป็นอันเสร็จแล้วครับทีนี้เราก็เหลือแค่พลิกเก้าอี้ขึ้นมาแล้วก็ติดหมอนเท่านั้น ปึ๊บ ปึ๊บนี่ขั้นตอนสุดท้ายครับและท้ายสุดก็คือหมอนรองคอและหมอนรองหลังผมแนะนำให้ติดหมอนรองหลังก่อนครับปลดตัวนี้นะฮะปลดออกมาครับปึ๊บแล้วก็ถ้าถูกต้องตามดีไซน์เลยเนี่ยตัว2เนี่ยมันจะอยู่ข้างบนนะครับมันจะไม่ลงไปอยู่ต่ำเนาะแต่ว่าจริงๆติดไงก็ได้ครับเหมือนกันแต่ว่าผมแนะนำว่าติดให้2อยู่ข้างบนจะดีกว่านะฮะ ปั๊บก่อนที่เราจะติดก็สางสายให้มันเรียบร้อยนะฮะพาดมาข้างหลังแบบนี้ครับแล้วก็ เอาตัวล่างเนี่ยนี่ฮะพยายามกดมันออกมานะครับปึ๊บเห็นไหมมันจะมีเขี้ยวออกมาแล้วก็ดึงออกมา แล้วก็เชื่อมกับตัวด้านบนแบบนี้ฮะกดลงไป นี่ฮะทำแบบนี้สองข้างครับ สุดท้ายครับหมอนรองคอนะฮะหมอนรองคอนะครับสำหรับคนที่ค่อนข้างสูงเนี่ยเราจะแขวนมาจากข้างบนอย่างนี้นะฮะแต่ว่าใครที่สรีระไม่สูงมากนะครับไว้ตรงนี้ครับ นี่แบบนี้ เราก็ล็อกใหม่ฮะ นี่ปึ๊บอยู่ประมาณนี้ครับตัวนี้สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ เรียบร้อยเสร็จกันไปแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนการประกอบเจ้ามาซา2ตัวนี้ สวยไหมมาซา2ตัวนี้นะครับเรามีให้เลือกกันทั้งแบบผ้าแล้วก็แบบหนังนะครับโดยที่แบบผ้านะครับผมจะแนะนำสำหรับคนที่ใช้ภายนอกนะครับใช้แบบ outdoor เนี่ยแล้วเหงื่อเยอะเนี่ยใช้แบบผ้าไปเลยนะครับแต่ว่าถ้าใครที่ใช้ในห้องแอร์แล้วแบบขยันทำความสะอาดแบบถ้าสมมติมีเหงื่อปุ๊บแล้วรีบเช็ดอย่างเงี้ยใช้แบบหนังไปเลยครับเพราะว่าแบบหนังเนี่ยมันสบายผิวมากกว่าครับนี่พิงไปได้แบบนี้เลยนอกจากการเลือกหนังและผ้าสีที่มีเยอะแล้วฟังก์ชันตัวนี้คือไม่แพ้ใครแน่นอนนี่ครับเริ่มจากฟังก์ชันแรกพื้นฐานเนาะปรับขึ้นนี่ขึ้นคือเราต้องลุกขึ้นมานะครับแล้วก็ยกขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็ปรับลงแบบนี้ทำได้นะครับแขนนะครับบิดได้ซ้ายขวาแบบนี้นะฮะขึ้นลงทำได้นะครับฟังก์ชันที่เป็นไฮไลท์ของเจ้ารุ่นมาซา2คือนี่ครับการเอนนอนนี่180 องศาแบบนี้นอนแทนเตียงได้เลยไม่ว่าจะใช้ทำงานเล่นเกมหรือว่าอ่านหนังสือทำได้ทุกอย่างจริงๆนะครับ นี่ไฮไลท์กว่านั้นครับ มีที่พักเท้าแบบนี้ด้วยคือถ้าทั้งพักเท้าทั้งนอนเนี่ยคือไม่ต้องซื้อเตียงแล้วหลับบนเก้าอี้ตัวนี้ได้เลยครับ ใครที่สนใจเก้าอี้เท่ๆแบบนี้นะครับสามารถกดลิงก์ด้านล่างหรือว่าพิมพ์คอมเมนต์มาบอกว่าสนใจหรือว่าทักหาแอดมินได้เลยครับ